โอเค เย็นไว้ Oh my god, that's right, bro. Okay. อันนี้เป็น ID ที่ผมให้ทุกตัวละครมันเลเวล50 นะครับ แล้วก็ได้ตัวใหม่มา2ตัว โอเค เพราะฉะนั้นรู้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ <laughs> อัพเลเวล จุกจุก
もっと大胆なことしてみない？
ได้อีก ทรัพยากรเหลือๆโอ้โหไร้คนประสานหมดแล้วเว้ย เดี๋ยวค่อยว่ากัน เอาเส้นนั้นไปก่อน
ルールは破るためにある。
เฮ้ยเดี๋ยว3 6 9 12 15 18เดี๋ยวค่อยไปฟาร์มเพิ่มนอกรอบนะฮะไลโคนนี่ใส่อะไรไปก่อนก็ได้เผื่อไว้ อีกตัวนึง
グッドボタンで幸運が続々。
技は多いほどいいし、努力さえすれば必ず成功する。
โอ้อันนี้ยังไงก็พอ ตัวพอสุ่มอีก เกลือนี้ ไร้ควรอย่างเดียวลบล้างกับประสาน เฮ้ยไม่ใช่ดิใช่ปะ อันนี้ประสานเออถูก ทดลองใช้ตัวละคร ทำไปแล้วอันนี้ เฮ้ยอันนี้สุ่มเพิ่มอีก10 ครั้งนี่ก็เลือกตัวละครได้แล้วเนี่ย โอเคพวกกิจกรรมค่อยไปว่ากัน เราไปดู light cone ก่อนที่เพิ่งได้มาเมื่อกี้นี้ เริ่มจาก light cone sample เนี่ย light cone sample อ๋ออัพเต็มแล้วฮะ หมายถึงทับซ้อนก็เต็มแล้ว แต่ประสานนะเนี่ย จะมีแค่ light cone ของ sample เท่านั้นที่ ยังไม่เต็มแต่ไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อน ผมรู้ว่ามันดูเหมือนไม่ค่อยคุ้มนะแต่ว่าไม่เป็นไร เอามาใส่ให้สปาร์เกิลเลยว่ะ อัพ ถามว่าทำไม light cone อันนี้อัพแล้วทำไม light cone ซัปโปที่ได้มาเมื่อกี้ไม่อัพเพราะว่ามันยังไม่มีตัวที่ใช้นะครับ <laughs> แค่นั้นเลย โอเคเรียบร้อย มาอีกไอดีหนึ่ง อันนี้เกลือ โอเค วิ่งกันหน่อยมันเหลือแค่ มันเหลือตัวแค่ <laughs> นิดเดียวเองอ่ะอีกสามตัวก็สุ่มได้แล้วเนี่ย แลก ไปแลกตรง SU ใช่ มันเข้าร้านค้าได้ตรงนี้เลย โอเค5ดาวอ่ะ สลับกันนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไร ถือว่าเราได้สปาร์เกิลไปแล้ว ลบล้าง เฮ้ย มันไม่ได้เหรอโอ้ย ไอดีนี้เนี่ย มี5ดาวครบทุกตัวยกเว้นเวล ซึ่ง โอเค เวลมาถือว่าคลิปนี้สมบูรณ์แบบ <laughs> นะครับ ได้ครบทุกอย่างเลย อลัน <laughs> เฮ้ย4ดาว2ตัว โอเค ทีนี้มันก็เลือกอันนี้ได้แบบสบายใจแล้วไง คือไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ย เรายังขาดเวลอยู่นะ อะไรเงี้ย ทีนี้ก็ไม่ต้องละ เราก็เลือกได้มาตัวหนึ่งเลย แต่ทีนี้อ่ะ ไอดีนี้รู้สึกว่าจะยังไม่มีคาร่า แต่ว่าตอนนี้กำลังปั้น ฮิเมโกะอยู่ แล้วไม่ใช่ปั้นอย่างเดียว คือใช้แบบใช้จริงซะด้วย ตอนนี้ฮิเมโกะก็น่าจะ ถ้าเลือกไปก็จะ E3 แล้วก็นี่แหละ คาร่ายังไม่มี แต่อีกไอดีนึงมีคาร่าแล้วเรียบร้อย พวกที่เหลือมันดูแบบไม่ค่อยน่าเอาเท่าไหร่เลยฮะ ฉะนั้นในคลิปนี้เราก็ตัดสินใจแล้วกัน คาร่าก็ดีนะ ก็อยากได้อยู่เหมือนกันแหละ สุ่มดีกว่าฮะ อ่ะ สองคนนี้ ใครจะได้ไป ก็ตามนั้นนะ ปั๊บ E3 ยินดีต้อนรับ
まるできらめく真珠をつなげる糸のように、列車の軌跡は星々をつなぐのよ。
อารัน E1
俺は守るべき家を見つけたんだ。
ส่วนเวลก็มีไลฟ์คนประจำตัวอยู่นะ แต่ว่าตอนนี้เอาให้ <laughs> เอาให้นางคนนี้ใช้อยู่ และลืมชื่อเฉยเลย บ้าเอ้ย ไม่น่าลืม คับก้า เออ ใช่ใช่ คับก้า แต่ว่าจริงๆ คับก้าใช้อันอื่นน่าจะดีกว่าอย่างเช่นอันเนี้ย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปว่ากันทีหลัง ใส่เส้นแนะนำไปก่อน เดี๋ยวค่อยปั้น <laughs> ยังไม่ได้รีบใช้ โอเค คลิปนี้ก็มีแค่นี้แล้วกัน มันจะเหลือแค่ อย่างเดียวที่อยากทำ แต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้ที่หลังแล้วกัน ก็คือการสุ่ม ให้ครบ <coughs> อีก10ในอีก ID นึง แต่ว่าถ้าจะเอาเพชรไปแลกตั๋วธรรมดาเนี่ยผมรู้สึกมันไม่คุ้ม เพราะงั้นยังไม่ทำแล้วกัน โอเค งั้นก็จบไว้ตรงนี้แค่นี้แล้วกัน มาสุ่มกาชาแล้วก็ เพิ่มเลเวลตัวละครนิดหน่อยแค่นั้นแหละ เรียกได้ว่าเป็นคลิปในแข่งการ progress ของ ID Honkai Star Rail แล้วกัน ลืมน้องคนนี้ไปได้ไงเนี่ย E6 ไปที่เรียบร้อยแต่ยังไม่ได้ปั้น
人生のどの瞬間もパイを出す時みたいにハラハラでドキドキだよ。
ลืมอีกคนนึง ไม่ตายสิ
一人の時間は安心できる。
โอ้ my god โอเค นี่น่าจะเป็นตัวสุดท้ายที่ลืม ได้5ดาวแล้วก็ลืมหมดเลยเนี่ย ไม่ตาย
どんなに生活が慌ただしくても人生はゆっくり体験しなきゃ。
หมดยัง ขอเช็คก่อน ลืม2-3คนติดเลยเนี่ย โอเค